สวัสดีครับ คลิปนี้แนะนำเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะฮะนครสวรรค์ อันนี้สร้างปี16นะครับ สร้างปี16เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อน้อยนะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อน้อยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปั๊มรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อน้อยสร้างปี2516นะครับ อย่างนี้นะฮะด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเดิม ด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อน้อยนะฮะ อันนี้ผมมีมา2เหรียญนะครับ พระไม่แพงนะครับ พระหลักร้อยนะครับ เป็นพระหลักร้อยนะฮะ แต่เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อน้อยนะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อน้อยซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระหลักร้อยนะฮะ อย่างนี้ผมแบ่งให้บูชาก็ เหรียญละ700นะครับ ซื้อเข้าก็400-500นะฮะ อย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะฮะ ยังไม่น่ามีเกณฑ์นะครับเพราะพระไม่แพงนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นเหรียญหลักหมื่นก็ได้ อย่างเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ไปหลายๆแสนแล้ว ถึงเป็นล้านนะครับ อันนี้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ สืบทอดต่อกันมาเลยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างปี 2516 ของหลวงพ่อน้อยคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ